นิวพาซ่าพาฟินกับพระนางร้ายเดียงสาชวนบิวควงปิ่นกางเต็นท์นั่งเมาสนุกนิวพาซ่าพาคู่พระนางบิวณัฐพลและปิ่นชรินพรตั้งแคมป์นอนเต็นท์ท่ามกลางธรรมชาติอากาศสุดชิลพร้อมชวนเมาสนุกเบื้องหลังละครร้ายเดียงสาห้ามพลาดในนิวพาซ่าเสาร์ที่วันที่ 30 พฤศจิกายนนี้สัปดาห์นี้รายการนิวพาซ่าพิธีกรอารมณ์ดีนิวหนวดธนิตแก้วนาคจะพาแฟนรายการไปซ่าและเมาแบบไม่มีกักกับสองพระนางบิวณัฐพลไรยวงศ์และปิ่นชรินพรเงินเจริญจากร้ายเดียงสาละครโรแมนติกดราม่าที่กำลังครองใจแฟนๆช่อง 7 HD ด้วยเคมีเคใจระหว่างบิวปิ่นเรียกว่าลงล็อกคลิกกันสุดๆนิวพาซ่าไม่รอช้ารีบคว้าตัวมาทันทีเพราะนิวหนวดรู้ ใจว่าหนุ่มบิวเป็นหนุ่มรักธรรมชาติสายแคมปิ้งแล้วสาวปิ่นก็เป็นคนลุยๆไปไหนไปกันได้หมดเลยจัดให้เอาใจแบบแพ็คคู่นัดเจอกันที่แคมป์ซาฟารีกับลานกางเต็นท์ในกรุงเทพที่บรรยากาศดีมากๆจนคิดว่าอยู่ต่างจังหวัดงานนี้อากาศสดชื่นเรียกว่านิวหนวดทำถึงเพื่อบิวปิ่นเลยทีเดียวจะมานั่งเต็นท์ชิลเต็นท์ชิลแต่เพียงอย่างเดียวก็คงไม่ได้งานนี้นิวหนวดขออัปเดตเกาะติดกระแส feedback ละครร้ายเดียงสารวมทั้งความเข้มข้นของละครที่ทั้งคู่บอกว่าในเรื่องนอกจากดราม่าแล้ว ถ้าเข้าสู่โหมดหวานเมื่อไหร่ขอบอกว่าหวานรักกันจนมดขึ้นตากันเลยทีเดียว เรียกว่าแฟนละครดูสนุกฟินแน่นอน และด้วยบรรยากาศชิลทำ feel เมาท์มอยสุดๆขนาดที่ว่าคุยไปคุยมาสาวปิ่นปล่อยโป๊เผยเรื่องลับที่ไม่เคยบอกใคร แต่บอกหมดในรายการนิวพาซ่าถึงเหตุผลที่ตัดสินใจรับแสดงละครร้ายเดียงสา ว่านอกจากทุกองค์ประกอบแล้วสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ตัดสินใจเป็นอันดับแรกคือพี่บิวอุ้ย ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ไปฟังคำตอบในรายการติดตามชมความสนุกทั้งหมดนี้ในรายการ นิวพาซ่า ซีซั่น 2 วันเสาร์ที่วันที่ 30 พฤศจิกายนนี้เวลา 15:35 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 ดูย้อนหลังได้ที่ bugaboo.tv และ YouTube CS7HD และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวรายการต่างๆได้ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์ bugaboo.tv และช่องทางออนไลน์ CS7HD Facebook IG X YouTube และ CS7HD Entertainment Facebook IG และเว็บไซต์ คุณหนูจ๋าหรือคุณลินินจันทนานันท์ ปิ่นชรินพร ลูกสาวคนเล็กของอมเรศจันทนานันท์ โอลิเวอร์ภูพาร์ตนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์อันดับต้นๆ ของประเทศ หนูจ๋าเรียกได้ว่าเป็นลูกสุดรักสุดหวงของทั้งอมเรศและคุณใหญ่หรือภัคคินีจันทนานันท์ แก้วใสคริสตัลลูกสาวคนโตของอมเรศ หนูจ๋าถูกตามใจมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะสูญเสียแม่ตั้งแต่ยังเล็ก โดยเฉพาะป้าสร้อย ณัฐรินีกรรณสูตร สาวใช้คนสนิทที่ดูแลหนูจ๋ามาตั้งแต่เกิด ที่ทั้งรักทั้งห่วงหนูจ๋ายิ่งกว่าลูกของตัวเอง ซึ่งก็คือนายหินหรือพิมาน บิวณัฐพล ลูกชายคนเดียวของป้าสร้อยที่มาพึ่งใบบุญของบ้านจันทนานันท์ตั้งแต่อยู่ในท้อง ซึ่งหนูจ๋าให้ทั้งความรักและเคารพเหมือนแม่คนหนึ่ง แต่สำหรับนายหินคุณหนูจ๋าไม่ชอบหน้ามาตั้งแต่ไหนแต่ไร เลยกลายเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอด